ก็สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับผมว่าวันนี้ผมเป็น session ท้ายมากๆแล้วนะผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีเนื้อหาที่ที่หนักมากผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็น มา ฮัลโหลอ่าเป็นเรื่องนึงที่ได้มาแชร์กันเพราะว่าในจริงๆแล้วเท่าที่ฟังเรื่องราวมาเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ผมก็แค่ที่จะมาแชร์เรื่องราวของของบริษัทเราซึ่ง ในมุมหนึ่งมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของฝากจากชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับก็คือว่า จุดเริ่มต้นก็คือที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจุดเริ่มต้นที่เราเอาของฝากที่เป็นของดีในอำเภอนั้นเนี่ยมาทำให้ มีจำหน่ายไปยังทั่วประเทศแล้วก็มีจำหน่ายไปยังต่างประเทศนะครับวันนี้ผมก็ขอใช้เวลาช่วงช่วงต้นอาจจะทำให้รู้ว่าที่สขอนแก่นเราเนี่ยมันมีธุรกิจอะไรบ้างก่อนที่จะไปสู่เส้นทางการทำตลาดต่างประเทศของสขอนแก่นนะครับ ก็จริงๆแล้วสขอนแก่นเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงแรกนะครับจริงๆแล้วสขอนแก่นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการนำของฝากหรือของดีจากจังหวัดขอนแก่นซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็น หมูหยองหมูแผ่นนะครับผมแหนหมูยอไส้กรอกอีสานเนี่ยจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเรามีการที่จะซื้อนะครับสินค้าที่เป็นของฝากเนี่ยจากบ้านจากบ้านไผ่มาที่กรุงเทพมาจำหน่ายแต่ว่าวิธีที่เราทำเนี่ยวันแรกๆเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่เเราไม่ได้แค่รวมของทุกอย่างมาขายที่เดียวเราก็เริ่มจากการสร้างแบรนด์ตั้งแต่วันแรกนะครับผมเราก็มีการที่จะเอาสินค้าที่เป็นของดีเนี่ยมาแพ็คภายใต้แบรนด์สขอนแก่นในปีแรกเหมือนการซื้อมาแล้วก็ขายไปในกรุงเทพนะครับผมแต่ว่าพอ เอ่อ เราทำได้แค่ปีเดียวนะครับผมก็คือ คุณคุณพ่อผมเป็นผมเป็น generation ที่สองนะครับคุณพ่อคุณแม่แกก็ขายดีมากพอปีที่สองเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ ทำโรงงานเป็นของเราเองนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญที่ ทำให้เราเริ่มมีก้าวต่อไปผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกวันนี้มันก็ยังมีปัญหา เดียวกันอยู่ในชุมชนอีกหลายชุมชนก็คือว่าพอเราขายดีขึ้นมากๆนะครับในปีที่สองเนี่ยเรา ต้องเซ็นชื่อลงไปการที่มีแบรนด์ของเราอยู่บนซองเนี่ยก็เหมือนเราเซ็นชื่อลงไปแล้วรับผิดชอบต่อทุกอย่างที่ลูกค้ากินเข้าไปใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยคุณภาพสินค้าที่เราได้มาจากชุมชนในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็ขาดความสม่ำเสมอนะครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพของสินค้าให้มันสม่ำเสมอได้ สองคือเฮ้ยพอเราอยากที่จะขายมากขึ้นทำการตลาดมากขึ้นเพิ่มยอดขายเพิ่มขึ้น เราก็ไม่มี กำลังของชุมชนที่จะ เหมือนกับว่าส่งของให้เราได้อย่างเพียงพอต่อการการขายของเรานะครับผมมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ ในปีที่สองเนี่ยเราก็เริ่มตัดสินใจที่จะเริ่มทำโรงงานแล้วก็ควบคุมการผลิตของสินค้าของเราด้วยด้วยตัวเราเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอผมได้มีโอกาสมานั่งมาเร็วแล้วก็ได้ฟังช่วง session ก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันมีจุดร่วมจุดหนึ่งของการทำงานของในบริษัทเราที่คล้ายกับชุมชนอีกหลายๆที่ในการที่จะทำให้สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ของของของบริษัทของสขอนแก่นเองเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็นจริงๆแล้วคือเป็นภูมิปัญญาของชุมชนเป็นภูมิปัญญาของพื้นบ้านจริงๆแล้วอาหารอีสานเนี่ยหลักๆที่เป็นแก่นของสินค้าสขอนแก่นเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่ผ่านการถนอมอาหารทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสินค้าจริงๆแล้วภาคอีสานเนี่ยในช่วงเวลาที่หน้าแล้งมันยาวนานเนาะเพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แหนมเป็นหมูยอเป็นไส้กรอกอีสานเนี่ยมันเกิดจากการที่เฮ้ยเขาอยากที่จะทำให้ อาหารเนี่ยมันมีอายุในการรับประทานที่นานขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหยองหมูแผ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ภูมิปัญญาในการที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแล้วก็ความรู้ของภูมิปัญญาในชุมชนเนี่ยมันก็เป็น เอ่อเป็นแก่นของสินค้าพื้นเมืองแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับแต่ว่าพอเราเอามา สินค้าตัวนี้มาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับการสร้างมูลค่าเพิ่มคุณสอนแก่นเนี่ยเนื่องจากว่าคุณพ่อผมเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยแกมีประสบการณ์ในการที่จะทำเป็น แกเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรมาก่อนนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานในธุรกิจแปรรูปอาหารที่อยู่อยู่ที่บริษัท ซี พี มาก่อนที่จะมาเปิดสขอนแก่นเราก็เลยเริ่มเอา ความรู้หรือว่าเทคโนโลยีในการที่จะแปรรูปอาหารนะครับ เริ่มเข้ามาใส่ในสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นบ้านแบบที่เราทำอย่าง สินค้าอย่างเราอย่างที่เป็นสินค้าเอกลักษณ์ที่เป็นสินค้าแจ้งเกิดของสขอนแก่นก็คือแหนมนะครับเป็นสินค้าที่เราขายดีที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแหนมของสขอนแก่นเนี่ยตั้งแต่ผมยังเด็กกว่านี้เนี่ย ในยุคสมัยที่สินค้าแบบเดียวกันเนี่ยก็ยังห่อใบตองอยู่คนก็ชอบทานแต่ว่า ทานแล้วก็ยังไม่เกิดความสบายใจนะเฮ้ยแหนมสมัยก่อนอ่ะมันเป็นแหนมที่จริงๆแล้วคือสีแดงมากๆมีการใส่ผสมดินประสิวอะไรต่างๆหรือว่า ไม่มีมอกมาควบคุมว่าต้องใส่ได้เท่านี้เท่านั้นเนาะรวมถึงแหนมในสมัยก่อนเนี่ยเออมันก็มีเรื่องของความกลัวในเรื่องของพยาธิต่างๆหมูก็ยังแบบว่ายังไม่มีมาตรฐานการเลี้ยงในฟาร์มที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ชอบแต่กินไปก็ไม่สบายใจไปเราก็เลยเริ่มในการที่เอา นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาสินค้าตัวนี้นะครับอย่างแหนมของเราเนี่ยเราเป็นคนแรกๆที่แหนมปัจจุบันนี้ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตและมันหน้าตาแบบปัจจุบันเราเป็นคนเริ่มต้นมันขึ้นมานะครับ ผมมีโอกาสได้เดินไปเดินทางไปคุณพ่อตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนละไปที่สเปนเราไปพัฒนาร่วม ร่วมกับบริษัทไส้กรอกที่นั่นในการที่จะเอาตัวปลอกแหนมที่เป็น casing เนี่ยซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายๆกับใบตองเลยก็คือว่ามันยอมให้อากาศออกได้เวลาที่แหนมมันเริ่มเปรี้ยวละมันเริ่มมีคายก๊าซออกมา อากาศก็ยอมออกไปได้แต่ว่าเวลาที่แหนมมันเริ่มเปรี้ยวเช่นเดียวกันมันเริ่มมีเป็นเมือกเป็นอะไรต่างๆที่มีน้ำออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย Moisture หรือว่าความชื้นทั้งหมดหรือว่าน้ำพวกนั้นนะถูกเก็บอยู่ในตัวแหนมทำให้ตัวแหนมของเราเนี่ยก็คือมันมีความฉ่ำอยู่ตลอดเวลาขณะเดียวกันก็ บรรจุภัณฑ์ก็ทำให้มันรู้สึกว่าคนเขาก็รู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจาก ที่เราทำให้มันถูกสุขลักษณะอนามัยขึ้นนะครับสิ่งเดียวกันเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราสามารถที่จะทำให้มันผลิตได้มากขึ้นในปริมาณที่มากๆเรา จากที่ซื้อจากขอนแก่นมาขายที่กรุงเทพพอขายได้กรุงเทพทั่วเราเริ่มส่งไปขายเชียงใหม่เริ่มส่งขายใต้ส่งขายที่ได้เพราะเราสามารถที่จะทำในสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีจริงๆแล้วคือ มันเป็นวิธีคิดคล้ายๆกับญี่ปุ่นมากเลยเนาะคือทำสิ่งที่แบบว่า เข้าใจและรู้จริงในสิ่งที่เราทำอยู่ทำให้ลึกขึ้นนะครับอย่างแหนมเนี่ย เราเริ่มมีการทำเป็นกล้าเชื้อเป็นของเราเองเพื่อที่ทำให้แหนมทุกแท่งไส้กรอกอีสานทุกอันที่เกิดการหมักเนี่ยมีทิศทางของรสชาติออกมาแล้วไปในทิศทางเดียวกันสม่ำเสมอนะครับผม แม้กระทั่งการที่แบบว่าเราไปทำแหนมที่ประเทศยุโรปที่อเมริกาอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่ทำให้แหนมมันมันก็เปรี้ยวได้มันก็เป็นได้ไม่ว่าสภาพภูมิอากาศหรือว่าอุณหภูมิมันจะไม่เหมือนกับที่บ้านเราหรือว่ามันหนาวมากๆบางทีทำไงก็ไม่เป็นแหนมอะไรเงี้ยนะครับเราก็มีเรียกว่าต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิมแล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้าไปนะครับสร้างมาตรฐานใหม่แล้วเราก็ สเกลนะครับอันนี้ก็เป็นผมคิดว่ามันก็เป็นเหมือนกับเป็น เป็นแก่นอย่างหนึ่งในการที่จะพัฒนาสินค้าของชุมชนนะครับก็ที่มาของสาวขอนแก่นก็คือสินค้าจากจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ผมเล่าให้ฟังเรื่องแหนมเนาะแต่ความจริงแล้วทุกสินค้าในบริษัทนะครับมันมีเรื่องราวแบบนี้ทั้งหมดนะครับทำไมหมูแผ่นมันจะต้องกลายมาเป็นอองเทร่ที่มันเป็นหมูแผ่นที่ สามารถที่จะไปวางข้าง เลสได้หรือขนมต่างๆที่เป็นขนมต่างชาติได้ทุกๆตัวเนี่ยมันเกิดจากการที่เรา ไม่ได้รับภูมิปัญญามาอย่างเดียวแต่เรามาต่อยอดนะครับ ปัจจุบันก็สาวขอนแก่นเรานะครับก็จะ เป็นนโยบายของคุณพ่อคือเราทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำจากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารนะครับผมเราก็มีฟาร์มสุกรนะครับแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นอันที่ธุรกิจคนรู้จักสาวขอนแก่นก็คืออาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองนะกลุ่มที่สองนะครับแล้วก็เราพยายามที่จะทำให้อาหารพื้นเมืองเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของคนมากขึ้นนะครับผมก็เลยแปลงให้มันเป็นมาเป็น snack นะครับตอนที่เราทำหมูแผ่นครั้งแรกตอนที่เราไปที่ห้างเนี่ยคือเราไปเสนอหมูแผ่นแบรนด์สาวขอนแก่นที่เป็นขนมแบบนี้ห้างเขาก็ไม่ยอมรับเรานะครับบอกว่าเราต้องวางอยู่ตรงที่อยู่ข้างๆไข่เค็มอยู่วางข้างๆทองม้วนอยู่ข้างน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสาวขอนแก่นคุณเป็นสินค้าจากขอนแก่นคุณมาอยู่ตรงขนมไม่ได้ นะครับเป็นก็ที่มาว่าเออทำยังไงนะสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นเมืองอย่างหมูแผ่นเนี่ยทำยังไงให้ได้ไปต่อนะครับมันก็เลยเกิดมาเป็นหมวดขนมซึ่งว่าเป็นแบรนด์อองเท่ขึ้นมาซึ่งเราก็พยายามที่จะทำให้หมูแผ่นมันได้ไปต่อนะครับสำหรับ generation ต่อไปหรือว่าผู้บริโภคที่อายุน้อยลงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นธุรกิจพวกธุรกิจลูกชิ้นปลานะครับคือปีนึงอ่ะสขอนแก่นเราทำหมูกับปลาเกือบเท่าๆกันแต่ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับก็คือลูกชิ้นปลาก็จะเป็นลูกชิ้นปลาตาแต้จิ๋วเยาวราชเซี่ยงไฮ้อะไรต่างๆนะครับก็คือขายอยู่ในห้างจะเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเป็นพวกธุรกิจที่เป็นอาหารแช่แข็งพร้อมรับประทานนะครับก็จะมีสินค้าพวก พร้อมทานหรือว่าเราก็มีทีก็มีส่งให้กับร้านค้าอาหารที่เป็นเชนใหญ่ๆนะสุกี้ เอ็ม เค หรือว่า เอส เอ็น พี หรือว่าสินค้าที่เป็นอาหารแช่แข็งบางอย่างในเซเว่นอย่างเงี้ยเราก็ผลิตให้เขานะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นธุรกิจที่เป็นตัวร้านอาหารของบริษัทนะครับปัจจุบันก็มีสองแบรนด์ก็คือแซ่บคลาสสิกแล้วก็ข้าวขาหมูยูนนานนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ในกลุ่มของของเรานะครับผมก็จะเห็นได้ว่าอาหารพื้นเมืองเองเนี่ยก็ประกอบด้วยกันหลายๆแบรนด์นะครับแต่ละแบรนด์ก็มีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบางอันก็เป็นเรื่องของแบรนด์พรีเมียมบางอันก็เก่งเรื่องของแห้งบ้านไผ่ที่เรารับมาตอนแรกก็ยังเก่งเรื่องหมูหยองเก่งเรื่องกุนเชียงอยู่อะไรเงี้ยครับขณะเดียวกันเราก็มีแบรนด์อื่นๆที่ทำให้ ราคามันเข้าถึงง่ายสำหรับผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็จะมี แบรนด์ที่เราทำแล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยเราก็มีฐานการผลิตอยู่ทั้งหมด สี่โรงงานแล้วก็ ทุกโรงงานก็อยู่ตั้งใกล้กับแหล่งวัตถุดิบเป็นหลักนะครับอย่างลูกชิ้นปลาก็จะอยู่ที่มหาชัยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าก็เป็นอันที่ ส่วนหนึ่งก็เป็นความภูมิใจของเราเหมือนกันเราก็มีเริ่มมีฐานผลิตในต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็มีตัวโรงงานที่แบบว่าเราไป พูดง่ายๆคือไป โอ อี เอ็ม หรือว่าไปสอนฝรั่งเขาผลิตอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็ให้เขาทำแหนมทำหมูยออยู่ที่ต่างประเทศ นะครับ ก็อ่ะอันนี้ก็คือเรามีลูกค้าอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับ ทีนี้ก็เริ่มเริ่มการเดินทางแล้วครับเมื่อกี้ผมคิดว่าในช่วงต้นเนี่ยผมคิดว่าเนื่องจากผมค่อนข้างจะเป็นเอกชนคนเดียวที่มาพูดในเรื่องวันนี้ผมเลยอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วจุดเหมือนของของบริษัทเรากับโครงการนี้คือเรานำเสนอสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเนาะเราผ่านการ ผ่านเทคโนโลยีผ่านการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สเกลแล้วก็ทำตลาดเหมือนเหมือนกันทีนี้ก็เลยเข้ามาสู่เรื่องของการเดินทางเรื่องของการส่งออกของเรานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็แค่ อันนี้ผมก็อยากแชร์เป็นภาพที่ทุกคนควรจะเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราอยู่เลยเนี่ย เนื้อหมูจากประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วส่งออกไปถึงประเทศเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมจริงๆแล้วประเทศที่เราส่งออกไปได้เนี่ยมีแค่ฮ่องกง มีสิงคโปร์ญี่ปุ่น ซี แอล เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยมูลค่าการส่งออกเนื้อหมูจากประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วปีปีหนึ่งแค่พันกว่าล้านเองเพราะว่าประเทศที่ส่งออกไปได้เนี่ยมีจำกัดมากนะครับก็คือเราส่งไปได้แค่กลุ่มประเทศพวกนั้นแล้วก็เขาบอกว่าสัตว์เนื้อหมูบ้านเราเนี่ยอยู่ในโซนเขาเรียกว่าเขตที่เป็น เขตที่เป็นโรคสัตว์ป่าเปื่อยเท้าเปื่อยอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวเราจะไปแพร่โรคในประเทศเขาอะไรเงี้ยก็ถูกเป็นข้อกีดกันทางการค้าแล้วกันก็ไปไม่ได้ก่อนที่เราจะต้องส่งออกเนี่ยผมก็คิดว่าเเราต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะขายเนี่ยขีดความสามารถที่เราจะไปได้เนี่ยมันคือตรงไหนบ้างอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้นะครับผมก็มีเราก็จะมีการศึกษาครับสังเกตได้ว่าเนี่ย มันมันก็จะมีเรื่องของหมูสดหมูแปรรูปปลาแปรรูปไก่สดไก่แปรรูปนะครับแต่ข้อดีก็คือว่า ตรงตรงกลางมันเขียวทุกประเทศนะก็คือปลาแปรรูปนะครับซึ่งมันก็เป็นเนื่องจากว่าทุก ทุกที่มันมาจากทะเลเดียวกันเนาะมันไม่มันไม่ได้เป็นสัตว์ที่เลี้ยงมาจากฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งเพราะฉะนั้นทะเลมันก็ไปทั่วโลกนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของเฟสที่หนึ่งของการเดินทางเรื่องของการเรื่องการส่งออกของสขอนแก่นนะครับคือเฟสหนึ่งเนี่ย เเราจะมีแต่ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็นปลาเท่านั้นเลยนะครับก็คือที่สามารถส่งออกได้ซึ่งผมคิดว่าเฟสเนี้ยเป็นเฟสที่จริงๆแล้ว เหมือนกับที่หลายๆคน ทำเป็นท่ามาตรฐานเลยก็คือว่า ข้อหนึ่งคือ เอ่อ เราเป็นโรงงานแรกๆในประเทศไทยที่สามารถที่จะมีมาตรฐานเนี่ยสามารถส่งออกในต่างประเทศได้ในยุโรปได้ในอเมริกาได้มันก็คือการที่ไปแบบ ไปผมคิดว่าไปแบบตั้งรับเนาะก็คือหมายความว่าไปออกงานแสดงชุดสินค้าที่มีเราก็ตั้งรับอยู่ที่บูธเราเราก็ติดต่อไปใครสนใจเราก็ขายเขาเขาเขาจะซื้อเราก็ขายนะครับแล้วก็แต่โชคดีที่ว่า ในเวลานั้นเนี่ย supply หรือว่าการ คนที่ทำเหมือนเราอ่ะมันไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างตลาดนี้ได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่นั่นก็คือเป็นเฟสหนึ่งซึ่งคิดว่าเป็นท่าที่ใครๆทำส่งออกก็จะต้องผ่านแบบนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยที่วันนี้อยากแชร์เนี่ยเป็นเรื่องของเฟสสองมากกว่านะครับซึ่งในมุมเราอ่ะผมก็คิดว่ามันเริ่มเป็นเอ่อเป็น เอ่อ วิเอ่อที่เรียกว่าการลงมือทำที่เริ่มตกตกผลึกแล้วว่าเราควรจะทำยังไงนะครับความจริงแล้วมันมี หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เต็มไปหมดเลยเพราะว่าคุณพ่อผมก็ไปลงทุนเต็มไปหมดเลยไปทำโรงงานมาหลายประเทศมากทั้งเวียดนามทั้งเมืองจีนทั้งเยอะมากเลยแต่ว่าผมว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ใช่จุดที่เราถึงว่าตกตกผลึกดีนะครับ ผมก็เลยมาแชร์โมเดลที่สองนะครับก็คือว่าเฟสสองเนี่ยก็คือ new model หมายความว่าเราไปแต่สิ่งที่เป็น แก่นจริงๆของเรานะครับเราไม่ได้ไปทำโรงงานที่นั่นเราไม่ได้เอาเงินไปลงทุนที่นั่นแต่เราเอา ภูมิปัญญาเราเอาความรู้เราเอาเทคโนโลยีไปนะครับเพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันมีจำหน่ายที่ต่างประเทศโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป ลงทุนทำโรงงานเองที่ต่างประเทศก็ได้เราไปแค่ความรู้หรือภูมิปัญญาจริงๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะ เล่าว่าเราทำยังไงเนี่ยคือพอไปรอบนี้รอบแรกเราเป็นรอบที่แบบเราไปออกบูธแล้วก็ลูกค้ามาซื้อเนาะแต่ตอนนั้นคือมันไม่ได้มีคนขายเยอะมันก็มันก็ง่ายแต่ว่าตอนนี้มันไปแล้วมันยากขึ้นนะครับมันยากขึ้นก็ตรงที่ว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะไปทั้งทีเราคงต้อง เข้าใจเรื่องของตลาดต่างประเทศเนี่ยให้ดีให้ดีก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สร้างตลาด กับไปขายของอะ สร้างตลาดมันยากยากกว่าเยอะเพราะเพราะว่ามันเหมือนมันไม่มีมันต้องไปสร้างใช่ไหมแต่ผมพอเริ่มมาจับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยของเราในเรื่องของอาหารนะครับถือว่าเรามีแบบ เขาเรียกว่ามีพื้นที่ดีมากๆแล้วกันในเรื่องของ country image ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า จริงๆแล้วประเทศมีตั้ง ร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศ สองร้อย กว่าประเทศต้นๆทั่วโลกเนี่ยเฮ้ย อาหารไทยเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่แบบว่าถ้าพูดถึงก็ต้องติด top ห้าหรือ top สิบ อยู่ตลอดนะจาก ร้อยเก้าสิบ กว่า สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลกนะครับพูดถึงสตรีทฟู้ดเราก็เคยได้เป็นสตรีทฟู้ดอันดับหนึ่งนะครับ พูดถึงแบบว่าเมนูต่างๆที่คนทั่วโลกเขานิยมแล้วก็ อยู่ใน เมนูที่คนทั่วโลกเขานิยมกันนะครับอันนี้ผมก็คิดว่า เเป็นภาพที่ผมก็แชร์นะอันนี้ผมก็มีเดินทางเยอะเหมือนกันเพื่อที่จะเข้าใจตลาดเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นภาพที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ ที่สวีเดนนะที่โกเทนเบิร์กนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เเวลาไปต่างประเทศเนี่ย คือปกติแล้วเวลาที่ไปดูอ่ะผมก็จะไปดูที่ที่แบบคนทั่วๆไปที่นั่นเขาก็ใส่กันอยู่กันจะได้รู้ว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะปรากฏว่า ใน ขณะที่ ไปหน้าเซเว่นหน้าตาแบบเนี้ยพอเข้าไปดู เหมือนที่หน้าเซเว่นนะมันก็มี shelf เขาเรียกว่าอาหารพร้อมทาน ใครใครจะคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหคนที่นั่นอย่างเงี้ยเขาก็กิน ที่เป็นอาหารพร้อมทานที่เป็นแบบเมนูของคนไทยด้วยทั้งที่ความจริงแล้วอย่างที่บอกคือเมนูเนี่ยมันมีอยู่เมนูแบบ อีกไม่รู้กี่สิบประเทศอีกเป็นร้อยประเทศทั่วโลกแต่เขาก็มีเมนูไทยที่อยู่ในอาหารพร้อมทานทั่วไปของเขา มากกว่านั้นอีกคือ ถ้าเกิดว่าดูเมนูที่อยู่ทางขวานะครับก็คือว่า มันเป็นเมนู plant based หรือว่าเป็นเมนูมังสวิรัติอะไรพวกนี้ขนาดคนที่กินมังสวิรัติที่นั่นน่ะที่เป็นคนที่เรียกว่ากลุ่มน้อยแล้วอ่ะคนกลุ่มนี้ยังต้องมีเมนูอาหารไทยกินเลยผมเลยคิดว่าโอ้โห ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีจำนวนเยอะๆขนาดนี้การที่เขาจะเลือกของมาขายเนี่ยเขาต้องรู้ว่ามี demand ถ้าเขารู้ว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าขายได้เขาคงไม่เลือกมาขายใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่ ผมเจอมันมันซ้ำๆอันนี้ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ที่อังกฤษอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับพอเข้าไปอาหารพร้อมทานอย่างเงี้ย ที่ผมล้อมล้อมสีแดงๆไว้คือว่า เนี่ย นี่คือที่พื้นที่ของเมนูอาหารไทยนะไม่ว่าจะเป็นคะแนงแกงเขียวหวานแกงข้าวแกงกะหรี่นู่นนี่นั่นเนี่ย อย่างเมนูสีเขียวๆอย่างเงี้ยอย่าง อย่างเกาหลีอย่างเงี้ยอย่างจีนอย่างเงี้ย ไม่มี section ไหนของอาหารที่เป็นพร้อมทานที่อยู่ในเขาจะใหญ่เท่ากับ section ของอาหารไทยนะครับผมก็คิดว่าเออแบบจริงๆแล้วอาหารเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเนี้ยอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เออเป็น chain ที่ใหญ่ที่สุดอันนี้มาที่เนเธอร์แลนด์ละนะครับในโซนยุโรปบ้าง ทุกคนคงจะงงมากว่านี่ผัดไทยเหรอเนี่ยอะไรนะเออมันอยู่ในตู้ที่เขาขายสลัดกันทั่วๆไปนี่แหละนะครับแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยเมนูอาหารไทยพออยู่ต่างประเทศแล้วอะ มันแบบ เข้าไปอยู่อย่างแนบเนียนในวิถีชีวิตประจำวันของคนที่นั่นน่ะเหมือนคำว่าเดินมาตู้สลัดแล้วเขาก็หยิบผัดไทยหยิบต้มข่าไปกิน หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีความต้องการของคนถ้าลูกค้าในประเทศนั้นๆเนี่ยไม่ได้ให้คุณค่ากับอาหารไทยอ่ะ ไอเมนูพวกนี้ในร้านใหญ่ๆแบบนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็น chain แบบนี้มันจะไม่มีนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า ออพอเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ย ออพอเมนูมันขายมีความต้องการเนาะ มันไม่ใช่แค่อาหารสำเร็จรูป ingredient ต่างๆนะครับสิ่งที่เขาซื้อไปทำเองเครื่องปรุงซอสต่างๆเนี่ยมันก็มีขายฉะนั้นคนที่นั่นนอกจากซื้อกินสำเร็จรูปแล้วเขาเอาลงมาทำเองด้วยนะครับแต่พลิกหลังซองแล้วอะ ความจริงไม่ต้องพลิกหลังซองดูหน้ากล่องก็คือแทบจะไม่มีแบรนด์ไทยเลยเนาะอันนี้ผมไม่พูดถึงการที่เราไปไชน่าทาวน์แล้วเจอแบรนด์ที่เรารู้จักกันในบ้านเราอยู่ในไชน่าทาวน์เนาะแต่พอไป local ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นั่นแล้วคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในของของคนที่นั่นแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนที่ไปเลยทั้งที่ความต้องการในการกินของไทยอ่ะมันมีนะครับพลิกข้างหลังก็คือฝรั่งมาจ้างเราผลิตทั้งนั้นเครื่องเครื่องปรุง ingredient ต้มข่าต้มอะไรเงี้ยพลิกพลิกมาด้านหลังเขามาจ้างเราผลิตไม่มีคนไทยไปทำตลาดเองแล้วถ้าเกิดว่าจะถามผมว่ารสชาติเป็นยังไงไม่ต้องถามเลยครับเพราะว่า โคตรไม่เหมือนนะถึงถึงหน้ากล่องจะบอกว่าเนี่ยของแท้เอกลักษณ์ authentic super ร้อยเปอร์เซ็นต์กินแบบหืมคืออายอ่ะเราเป็นคนไทยบางทีเป็นไทยเฮ้ยอายอ่ะฝรั่งก็บอกทำไมมาเที่ยวบ้านอยู่มันเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอกินเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่มันอะไรกันนะครับ ก็ทีนี้เอ๊ะทำไม เมนูของไทยมันถึงแบบว่าเออเป็นที่นิยมอยู่ต่างประเทศนะผมก็เลย เราก็มีการ เอ่ออย่างที่บอกครับคือพอนี้เราทำตลาดประเทศต่างประเทศเราไปแบบ เฉพาะเจาะจงไปแบบพุ่งเป้าเราไม่ได้ไปออกงานแสดงสินค้าก็รอเขามาหามันรอเขามาซื้อของนะครับเราก็มีการดูอย่างเช่นแบบว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่จริงๆแล้วสถิติการท่องเที่ยวก็มีนะครับพอเราอันนี้เป็นข้อมูลช่วงต้นต้นปีที่แบบมันเปิดประเทศเร็วๆนะครับเราก็จะเห็นว่าคนที่เขาคิดถึงเราเราก็รีบกลับมาอย่างรวดเร็วมันก็มีกลุ่มประเทศพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยุโรปเป็นอเมริกาเป็นจีนต่างๆนะครับรวมถึง แน่นอนคนที่ไป เรียกว่าลงหลักปักฐานที่นั่นนะครับสร้างสร้างวัฒนธรรมไทยมีมีลูกมีหลานที่นั่นเนี่ยก็คือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับมันก็จะมีประเทศใหญ่สำคัญสำคัญอยู่เราก็จะมีการ โฟกัสนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราปาเป้าเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบห้าเป้าทั่วโลกให้เราปาแต่ถ้าเกิดว่าเรา ปาไปอย่างนั้นมันก็จะเปลืองแรงนะครับเราก็ต้องโฟกัสว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอไปต่างประเทศอย่างเงี้ย driver หรือ key สำคัญต่างๆสำหรับอาหารไทยมันอยู่ที่ไหนนะครับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของประชากรไทยที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ เรื่องของฐานสำคัญสำคัญที่คนเอามากินเช่นจำนวนร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างในอังกฤษอย่างเงี้ยเฮ้ยอังกฤษมีการกินอาหารไทยที่เยอะมีคนชื่นชอบอาหารไทยส่วนหนึ่งอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่มีร้านอาหารไทยที่เป็นเชนจำนวนมากนะครับเพราะปกติแล้วคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยคือใครทำกับข้าวก็เปิดร้านเป็นละก็เปิดร้านอาหารไทยก่อนถ้าเกิดว่ายังไม่มีอาชีพเปิดร้านอาหารไทยก่อนแต่ไม่ค่อยมีใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วจัดการร้านอาหารไทยเป็นระบบนะครับแต่ในอังกฤษมีมีหลายเชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่แบบเฮ้ยถ้าเราจะไปขายของเราก็ต้องรู้ว่าเราจะไปขายที่ไหนก่อนขายที่ไหนง่ายขายที่ไหนยากนะครับ เฮ้ยยิ่งสมัยนี้มีทุกมีออนไลน์ต่างๆ มันก็ช่วยเรานะครับเราไปต่างประเทศเราก็จะดูก่อนว่าเอ้ยจริงๆแล้วถ้าเราไปขายแล้วโฆษณาที่ไหนดีเนาะมีช่องทางอันไหนมี community ของคนไทยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของพวกนี้นะครับ พอเราเข้าใจแล้วอะเราก็ต้องมาปักหมุดนะครับ อย่าง อย่างตัวที่เป็นสขอนแก่นในตอนที่เราไปทำโรงงานที่ยุโรปนะครับ ในภาพนี้ก็คือ จากข้อมูลที่เราสตาร์มาทั้งหมดแล้วเนี่ยมีมีดาวสีแดงอยู่นะครับ ดาวสีแดงมีอังกฤษนะครับ มีสวีเดนนะครับ มี มีนอร์เวย์มีเยอรมันนะครับ แล้วก็ มี อ่ะ ครบอ่ะครบครบละครบละมีสวิตเซอร์แลนด์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่พวกนี้เป็นที่ที่แบบคนไทยต่างๆอาศัยเยอะร้านอาหารเยอะมี driver ที่ดี เราก็เลยเริ่มปักว่า ดาวสีเหลืองคือโรงงานเรานะครับ ที่เราไปจ้างเขาผลิตอยู่เนาะก็สังเกตว่าอยู่ตรงกลางพอดีส่งไปหาใครก็ง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเวลาไปต่างประเทศอ่ะ เราทำคนเดียวไม่ได้นะครับ คือการที่เราจะเข้าใจตลาดนั้นดีขนาดนั้นเนี่ยเราจริงๆแล้วพอปักดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยดาวเหล่านั้นเราต้องมี partner เราต้องมี distributor ให้ได้นะครับว่าเอ๊ะทำยังไงนะของเราถึงจะไปประเทศนั้นได้เรา จากที่เดิมทีเราก็ตั้งเป้ารอเขามาหาเราเนอะทีนี้เราก็เตรียมบุกไปหาเขาสถานทูตสถานทูตต้องติดต่อว่าเฮ้ยในประเทศเหล่านี้เนี่ยใครคือคนสำคัญจริงๆที่จะทำให้สินค้าเราไปถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเริ่มการ ทำงานแบบมีเป้าเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเนาะที่เหลือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ทำการตลาดที่ไหนอ่ะก็ต้องทำแต่เมื่อก่อนนี้ พอเรามองว่าถ้าเราตั้งอยู่ที่เมืองไทย เรามีลูกค้าต่างประเทศมาส่งออก เราก็เอ่อ export ได้เขาไปแล้วเราก็ปล่อยเขาไปทำตลาด แล้วเราก็ไม่ต้องสนใจคิดว่าเป็นหน้าที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วการประสบความสำเร็จ ได้ได้ดีขึ้นเนี่ยมันไม่มีเอ่อเราไม่สามารถที่จะปล่อยไปแบบนั้นได้ การปัจจุบันการแข่งขันต่างๆ มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเราก็มีการเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเนี่ยอันนี้ผมก็เป็นตัวอย่างของเรา ไปทำที่อเมริกาอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาว่าคู่แข่งที่มีทั้งหมดในตลาดเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่โรงงานที่นั่นก็จะเป็นโรงงานของคนจีน เป็น generation ที่สองแล้วเขาแบบพ่อแม่เขาก็ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ลูกไม่ทำต่อแล้วไม่คิดจะขยายโรงงานเฮ้ยถ้าอย่างนั้น เอ่อถ้าเราอยากจะถ้าเขาอยากจะขายเพิ่มเขาไม่ขยายแล้วเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสไหมเราไปทำไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีการแบบว่า ทำงานร่วมกับ distributor ร่วมกับคนที่เราไปทำงานด้วยที่นั่นนะครับ เรื่องของแบบสำคัญสำคัญอย่างพวกเรื่องราคาต่างๆเนี้ย เข้าไปตลาดต่างประเทศอย่างเงี้ยเฮ้ยสินค้าเราก่อนจะไปถึงมือลูกค้ามันผ่านใครไปบ้างนะทุกคนเขาแบบเอาผลประโยชน์กันเท่าไหร่มันเป็นกี่ตรงกี่ต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีสิ่งที่แบบเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากๆนะครับแล้วก็ทำงานกันเยอะเหมือนกันกว่าที่จะไปเอ่อมันมากกว่าการส่งออกแล้วกัน คือเราก็ต้องทำให้มัน success นะครับต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีการเอ่อ ร่วมมือกับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่เขาอาศัยอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะผลักดันช่วยเหลือเราละแล้วนอกนอกจากการทำอีเวนต์ กับหน่วยงานราชการต่างๆการออกงานประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่แบบว่ามองข้ามไม่ได้เลยก็คือการ ทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์นะครับผมอันนี้ก็เราก็จะมีเรื่องของการทำซึ่งจริงๆแล้วเวลาทำโฆษณาต่างต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันมันง่ายกว่าทำที่เมืองไทยเยอะมากเลยเพราะว่า กลุ่มเป้าหมายมันจะมีความสนใจเฉพาะคือหมายความว่าอยู่ที่เมืองไทยแล้วพูดว่าสนใจอาหารไทยก็ก็ก็มาก็สนสนก็มา ซื้อของเราสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เมืองไทยคนจะพูดแบบนี้แต่พอไปต่างประเทศคนที่พูดแบบนี้แล้วขายของที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันมีแค่เราคนเดียวนะครับมันก็ทำให้โฆษณามันก็ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่จริงๆแล้วคือ ทำตลาดต่างประเทศในวันนี้จริงๆแล้วมันก็ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำแบบว่า marketing research ต่างๆเนาะอย่างตอนนี้ผมก็มีโครงการที่จะไป ผลิตที่เนี้ยที่กับที่ประเทศอเมริกาเหมือนกันเราก็มีสามารถที่จะทำพวกการทำ digital marketing ต่างๆเพื่อจะ survey ลูกค้าก่อนว่าถ้าไปจริงๆเขาคิดยังไงนะครับผมผมก็มีการทำทรง survey ต่างๆอย่างเช่นเนี่ยเราโฆษณาตัวนี้ออกไปนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามาแล้ว ลูกค้าคิดยังไงใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายใครสนใจจะเอาของเราไปขายบ้างที่ร้านของเขาสนใจร้านอาหารมีร้านอาหารสนใจของเราไปขายบ้างอะไรเงี้ยครับก็ คือจริงๆ feedback ก็ดีมากเพราะคนไทยที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่ก็คือคิดถึงอาหารไทยมากนะครับโดยเฉพาะสินค้าบางอย่างที่บางทีทำทำกินเองได้ยากที่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็สนใจนะครับผมอันนี้ก็จริงๆแล้วมันก็เป็น ภาพรวมแบบ สั้นๆที่ผมที่ผมสรุปมาให้เนาะก็คือว่าจริงๆแล้ว เส้นเส้นการเดินทางของสินค้าตั้งแต่ อำเภอ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจนมาถึงบอกว่าการที่ไปทำตลาดสินค้าต่างประเทศเนี่ยผมว่า อย่างแรกคือ หนึ่งอะไรคือเราต้องเข้าใจภูมิปัญญาของเราเนาะจริงๆหมายความว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีเนี่ยจริงๆแล้ว มันคือเอกลักษณ์ของเราละโดยเฉพาะการทำเรื่องของอาหารไทยเรื่องของของไทยนะครับถ้าเกิดเป็นธุรกิจแบบธุรกิจแบบเดียวกันกับผมอะไรเงี้ยก็คืออาหารไทยคือเอกลักษณ์ของคนไทยแล้วเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆแต่ว่าพอเข้าใจแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นได้เนาะสินค้าทำยังไงให้ภูมิปัญญาของเราต้องมีการ ยกระดับนะครับทำยังไงที่เราจะทำให้มัน ประสบความสำเร็จซ้ำๆได้สร้างมาตรฐานให้มันได้นะครับแล้วก็ มาสู่การที่แบบว่าเอ๊ะ มาทำในอุตสาหกรรมในสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาสร้างมาสร้างธุรกิจต่อยอดนะครับผมก็ ก็หวังว่าเรื่องราว ในมุมหนึ่งที่ที่เราทำกับสินค้าที่เป็น อาหารพื้นเมืองของจังหวัดขอนแก่นของเรานะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่าน สมาชิกทุกคนที่มาร่วมฟังวันนี้บ้างนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม